สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ <coughs> วันนี้นะคะ เรามีพระบ้านๆองค์ละสองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ ก่อนที่จะมานั่นกันนะคะ มาชมไอ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ เฟซบุ๊ก เกษรม่วงมั่งมีค่ะ นะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามและเบอร์โทรได้นะจ๊ะ วันนี้นะคะนำเสนอพระบ้านๆนะคะ วันนี้นำเสนอพระบ้านๆค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ อินโดจีน นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ก้นนะคะ จะมีจานค่ะ นะคะ หลวงพ่อชินราชอินโดจีนนะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุกดาค่ะ หลวงพ่อมุกดานะคะ ขอบนะคะ หนึ่งร้อยปีนะคะ สองห้าสามหกค่ะ พ่อมุกดา สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สามจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน ขนาดคล้องคอค่ะ รุ่นเก่านะคะเนี่ยข้างนะคะ ก้นนะคะ สองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่ง เหรียญที่สี่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะคะ พระราชทานลูกเสือค่ะ นี่นะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ห้าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ทรงเครื่อง พิมพ์นี้หายากนะคะ เนี่ยค่ะ ก้นนะคะ ทรงเครื่องนะคะ พระพิฆเนศ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ไปนะคะ เหรียญที่ห้า เหรียญที่หก จะเป็นพระผงนะคะ หลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวันค่ะ นี่นะคะ ขอบ นี่ค่ะ นะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่เจ็ดนะคะ จะเป็นพระปิดตา พระปิดตาเนื้อชินนะคะ เนี่ยค่ะ พระปิดตา อัดกรอบพร้อมคอได้เลยนะคะ นะคะ พระปิดตานะคะ เลี่ยมคล้องคอได้เลยค่ะ คุณพี่ สองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งค่ะ เหรียญที่แปดนะคะ จะเป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จนะคะ สมเด็จน้อยนะคะ ขนาดคล้องคอได้เลย นี่นะคะ สมเด็จนะคะ คุณลูกค้า สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้านะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามนะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ